อันแน่ๆอยู่ดูคลิปนี้แล้วสิ คลิปนี้นะครับเป็นการสปอยเนื้อหาของบทพูดคุยครั้งสุดท้ายนะครับระหว่าง Ayanokoji กับไอรินะครับเป็นการสปอยเนื้อหาของนิยายชั้นปีที่สองเล่มที่ห้านะครับขอขึ้นคำเตือนไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากโดนสปอยนะครับแนะนำให้ปิดคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมสำหรับใครที่อยากโดนสปอยนะครับก็ใจพร้อมเราพร้อมเราไปดูกันเลยครับ
You move it, you my baby. Going, going, going. When she moves, she's like a belly dancer. She's taking her ass to
เสียงอันอ่อนโยนดังมาจากปลายทางของห้องโถงทางเดินโฮริคิตะประหลาดใจกับเสียงนั้นเธอหันกลับมาพร้อมกับเปล่งเสียงประหลาดใจเธอคือซากุระซังใช่ไหมไอริหอบหายใจพยายามสงบลมหายใจและเดินเข้ามาหาฉันฉันจะไปแล้วนะเข้าใจแล้วไปเถอะทันทีที่ไอริเดินผ่านเธอโฮริคิตะลังเลที่จะเรียกเธอแต่ท้ายที่สุดแล้วเธอก็ปล่อยเธอเดินผ่านไปเธอคงไม่สามารถหาคำพูดใดๆจะมาพูดกับคนที่จากไปแล้วได้ไม่ว่าจะยังไงก็ตามฉันอยากจะแสดงให้เธอเห็นเป็นครั้งสุดท้าย Kiyotaka คุงฉันดูเป็นไงบ้างนั่นคงเป็นการเตรียมตัวที่ฮารุกะพูดถึงก่อนจะเริ่มโหวตฉันแทบจำไม่ได้ว่าเป็นเธอฉันคงไม่รู้ถ้าโฮริคิตะไม่เรียกเธอเมื่อกี้นี่คงจะช้าไปสักหน่อยที่ฉันจะมาโชว์ความกล้าเอาตอนนี้เธอถอดแว่นตาออกแล้วจัดทรงผมที่ดูงดงามของเธอเธอหัวเราะด้วยความเขินอายเล็กน้อย นี่ไม่ใช่เรื่องที่ฉันควรจะพูดด้วยแต่ ฝากดูแลฮารุกะจังด้วยนะ ได้เลย ลาก่อนนะ Kiyotaka คุง เธอมองมาที่ฉันด้วยรอยยิ้มอันเปล่งประกายก่อนที่เธอจะหันหลังกลับไปจากนั้นเธอก็เริ่มเดินออกไป ไม่นานฝีเท้าของเธอก็ช้าลงและดูราวว่าเธอจะหยุดนิ่ง แต่ถึงกระนั้นเธอก็ยังก้าวต่อไปก้าวไปข้างหน้าก้าวโดยไม่หันกลับมามองด้านหลังในทางเดินที่ว่างเปล่านั้นมีเพียงเสียงเดียวเท่านั้นที่ได้ยินก็คือเสียงของเธอ เสียงสะอื้นของเธอ เสียงของเธอที่พยายามอย่างสุดความสามารถการได้เห็นสิ่งนี้มันทำให้นึกถึงฉากที่ฉันเคยเห็นในอดีตผู้แพ้มักจะมองเห็นตัวเองเมื่อเวลาที่สายเกินไปและเต็มไปด้วยความเสียใจส่วนนี้เองก็เป็นสิ่งที่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นที่ไวรูมหรือโรงเรียนแห่งนี้ก็ตาม ขอบคุณนะฮารุกะขอบคุณมากๆสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอช่วยฉันจนถึงตอนนี้ ขอบคุณจริงๆนะ